ปรากฏการณ์เสื้อม่วงฟีเวอร์ครับขายดีจนขาดตลาดความจงรักภักดีสร้างงานสร้างเงินครับ ตลาดโบเบ้ครับเร่งเติมสต็อกเสื้อสีม่วงเฉลิมพระเกียรติรองรับลูกค้าที่มาเลือกซื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องขายดีจนขาดตลาดนอกจากเสื้อสีม่วงที่เริ่มวางขายมากขึ้นแล้วมีหลายร้านค้านะครับที่วางจำหน่ายเสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ให้ข้าราชการสวมเสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์ในทุกๆวันจันทร์ครับ เพจดังอย่างเพจเปาบุญจุนครับได้มีการหยิบยกประเด็นนี้มาระบุว่าตลาดโบเบ้เร่งสำรองเสื้อสีม่วงหลังความต้องการสูงโรงงานผลิตไม่ทันความจงรักภักดีสร้างงานสร้างเงินครับ จากกรณีสะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศครับหลังกลายเป็นข่าวใหญ่ประเด็นบีบแตรใส่ขบวนเสด็จก่อนจะเผชิญหน้ากับกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันจนเป็นประเด็นดราม่าร้อนบนโลกโซเชียลและตอนนี้ตะวันก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมเพราะประกาศอดอาหารและน้ำเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้นักโทษทางการเมืองครับงานนี้คุณผู้ชมโซเชียลเกิดเป็นที่ถกเถียงกันมายาวนานหลายวันถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนี้เสียงส่วนใหญ่ของประชาชนนะครับก็ได้มีการออกมาพร้อมใจปกป้องสถาบันจนก่อเกิดปรากฏการณ์ม่วงทั้งแผ่นดินเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคนไทยทั่วประเทศพร้อมใจใส่เสื้อสีม่วงถวายกำลังใจกรมสมเด็จพระเทพเหล่าดาราคนดังรวมถึงองค์กรต่างๆเนี่ยได้มีการออกมาแสดงความจงรักภักดีเป็นจำนวนมากในการปกป้องพระเกียรติของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ดูเหมือนนะครับคุณผู้ชมมันจะต้องสิ้นสุดไปแล้วในช่วงของวาเลนไทน์ 14-15 ที่ผ่านมานะครับแต่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามเลยครับเพราะครั้งนี้ตะวันเนี่ยน่าจะทำเอาคนไทยเจ็บหนักทั่วประเทศครับเพราะคนไทยนะครับต่างออกมาใส่เสื้อสีม่วงกันทั้งแผ่นดินหลายจังหวัดครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมไปเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังดูเหมือนว่าประชาชนทั่วไปนะครับคุณผู้ชมก็ยังมีความต้องการที่จะใส่เสื้อสีม่วงเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีในการปกป้องพระเกียรติกรมสมเด็จพระเทพครับนอกจากนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวนะฮะได้มีการลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศการซื้อขายเสื้อสีม่วงและเสื้อสีเหลืองโดยเฉพาะร้านจำหน่ายสินค้าโครงการหลวงครับโครงการส่วนพระองค์และสินค้าสุขภาพซึ่งตั้งอยู่ภายในตลาดสดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นพบว่ามีประชาชนชาวขอนแก่นเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับทยอยกันมาเลือกซื้อเสื้อสีม่วงและเสื้อสีเหลืองกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเสื้อสีม่วงครับคุณผู้ชมที่มีลายผ้าฝีพระหัตถ์กรมสมเด็จพระเทพเนี่ยมีการเลือกซื้อสินค้าจนหมดตลาดเลยครับด้านนางสาวอารยานีเนียมประดิษฐ์ผู้จัดการตลาดสดบางลำพูขอนแก่นนะครับกล่าวว่า ยอมรับว่าในช่วงแรกเนี่ยไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะตนไม่ได้ติดตามข่าวและสงสัยว่าในช่วงสัปดาห์นี้มีคนมาเลือกซื้อเสื้อสีม่วงเนี่ยกันเยอะขึ้นจึงสอบถามคนที่มาซื้อจึงทราบว่าชาวขอนแก่นและคนจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้มีการมาเลือกซื้อสีม่วงนั้นเพราะว่าต้องการที่จะเซฟพระเทพและนัดสวมใส่กันตลอดทั้งสัปดาห์ส่งผลให้เสื้อสีม่วงและเสื้อสีเหลืองเนี่ยขายดีเป็นอย่างมากต่อมาคุณผู้ชมนักข่าวของเรานะครับได้มีการลงพื้นที่สำรวจตลาดโบเบ้ตลาดขายปลีกส่งเสื้อผ้าขนาดใหญ่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครนะครับพบว่าหลายร้านค้าคุณผู้ชมฮะได้มีการนำเสื้อคอปกสีม่วงทั้งแบบปกติและแบบปักตราเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไว้ที่อกเสื้อเนี่ยมาจัดจำหน่ายครับโดยหนึ่งในผู้ค้านะครับได้ให้ข้อมูลไว้นะครับว่าประชาชนเนี่ยเริ่มมาเลือกซื้อเสื้อสีม่วงเนี่ยหลากหลายรูปแบบตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทำให้หลายร้านเนี่ยต้องรีบหาสินค้ามาวางขายเพราะตามปกติแล้วเสื้อสีม่วงเฉลิมพระเกียรติเนี่ยจะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปไปจนถึงต้นเดือนเมษายน เนื่องจากวันที่ 2 เมษายนเนี่ยจะเข้าวันคล้ายพระราชสมภพสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนหลากหลายกลุ่มเลยครับมาเลือกซื้อสีเสื้อดังกล่าวบางคนครับซื้อส่งเป็นจำนวนมากเพื่อนำไปให้พนักงานในบริษัทใส่มีบ้างนะครับที่เป็นข้าราชการเริ่มมาเลือกซื้อเพราะบางกระทรวงเนี่ยจะประกาศให้ใส่ในทุกๆวันศุกร์ไปจนถึงเดือนเมษายนผู้ค้านะครับกล่าวต่ออีกว่าสำหรับราคาขายส่งของเสื้อณขณะนี้เสื้อสีม่วงเปล่าแบบคอปกตัวละ140 บาทแต่หากปักตาเฉลิมพระเกียรติตัวละ150 บาทโดยที่ร้านของตนเองเนี่ยก็กำลังจะเริ่มสต็อกของให้มากขึ้นเพื่อรองรับความต้องการและความคาดหวังว่าหลังจากเนี้ยจะมีประชาชนเนี่ยมาเลือกซื้อเสื้อสีม่วงเฉลิมพระเกียรติเนี่ยมากยิ่งขึ้น นอกจากเสื้อสีม่วงที่เริ่มวางขายมากขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะมีหลายร้านค้านะครับที่วางจำหน่ายเสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ให้ข้าราชการเนี่ยสวมเสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์ในทุกๆวันจันทร์นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมฮะเพจดังอย่างเพจเปาบุญจุนครับก็ได้มีการหยิบยกประเด็นเหล่านี้นะครับมาระบุโพสต์ว่าตลาดโบเบ้เร่งสำรวจเสื้อสีม่วงหลังความต้องการสูงโรงงานผลิตไม่ทันความจงรักภักดีเนี่ยสร้างทั้งงานและก็สร้างทั้งเงินเลยนะครับและนี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนจากโซเชียลนะครับรูปเพจของเราแหละครับชอบเรื่องราวแบบนี้ไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ